สวัสดีค่ะ เอค่ะ จากช่อง เอทาโร่วิถีคนวัยเก๋านะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เอจะมารีวิวจาก Garret at Mae Kampong นะคะ ที่พักสวยสไตล์โมฮีเมียน ที่แม่กำปองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ตอนนี้เออยู่ที่เดอะการ์เลตแม่กำปองนะคะ ซึ่งเป็นช่วงฤดูร้อนเป็นหน้า low season นะคะ แต่ที่นี่อากาศเย็นๆนะ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงครึ่งแล้วนะคะ อากาศเย็น เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเดอะการ์เลตแม่กำปองมีดีอะไรน่ารักยังไงนะคะ คนถึงชอบมาพักที่นี่กันมากเลยนะคะ
น่าแปลกใจนะครับวันนี้เรามาวันหยุดยาวนะ แต่ว่าปิดรีสอร์ทเลยครับ
ใช่ค่ะวันนี้เราเป็นคณะเดียวในในของของที่นี่
สิ
สวัสดีค่ะ
ใช่แล้วก็
อ่า
เจ้าหน้าที่ reception ค่ะ
ที่พักนี้จะเป็นรูปแบบของโมฮีเมียนนะคะ สีสันสวยงามค่ะ พาขึ้นมาที่ห้องพักใต้หลังคานะคะ ก็สำหรับคนที่มาเป็นกลุ่มคณะใหญ่นะคะ แนะนำเลยนะคะ เป็นห้องน้ำรวมนะคะ ห้องพักน่ารักมากๆเลยค่ะ ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆเลย เดี๋ยวกลับมาดูในส่วนของโถงกลางนะคะ ตรงนี้จะมีที่สำหรับนั่งเล่นพักผ่อน มีห้องอาหารนะคะ ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ส่วนห้องพักของ เอ ต้องเดินลงบันไดไปอีกหนึ่งชั้นค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้นอนห้อง บี สอง นะคะ ห้องปางนอก เปิดดูกัน ห้องน่ารักมากเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นห้องเตียงเดี่ยว ข้างหน้านี่จะเป็นมีโต๊ะโซฟาเล็กๆ ห้องเตียงเดี่ยว ห้องนี้ สองพันสี่ร้อย ค่ะ เป็นพัดลมนะคะ ไม่มีแอร์นะคะที่นี่ มีเครื่องฟอกอากาศให้ด้วยนะคะ มีโต๊ะวาง มีห้องน้ำกัน โอ้ น่ารักอะ น้ำเล็กๆ ก็มี มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ มีแขวน ห้องน่ารักมากเลยอ่ะ ที่นอนนะคะ ห้องนี้นะคะ ออกมาก็จะเจอนี่เลยวิวนี่เลย
นี่จิบไวน์นะครับ
เออ นี่เลยนะคะ ออกมา วันนี้รีสอร์ทก็โอ้โห น้ำตกค่ะ
นี่เป็นพื้นที่ส่วนกลางนะคะ เป็นที่ชมน้ำตกนะคะ น้ำตกอะไรคะน้องโป้ง
มันมันไม่มีชื่อครับ
เออแต่แล้วเกิดอันนี้ขนาดหน้าแล้งนะเมษานะยังมีน้ำ
เออ เออแต่แต่ว่าเราดูจากลักษณะดูจากกายภาพแล้วน่าจะเป็นน้ำตกสองง่ามครับ จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านเพื่อนๆทุกคนนะครับ
เดี๋ยว
เข้าไปดูในห้อง ห้องทีหนึ่งชื่อว่าห้องกระโจมหนึ่งเนี่ยเขาเป็นห้องที่แบบว่าใกล้ชิดธรรมชาติมากเลยอ่ะแล้วมีอ่างส่วนตัวฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ นี่เข้ามาเลย ไม่มีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำต้องใช้ห้องน้ำรวมนะครับ แต่ว่าราคาแพงมากแต่มีอ่างอาบน้ำนะครับลองเข้ามาดู คือละห้าพันอันนี้สวิตช์ไฟอยู่นี่ครับเปิดไฟแชะนี่ ห้องนี้ก็จะมองเห็นวิวอย่างนี้เลยครับนี่วิวแบบเต็มๆถ้าเกิดมากันสองคนนี่นะแบบเจ๋งมากครับ เป็นเข้าไปเป็นเตียงนอนเลยครับนี่ครับแล้วก็นอนฟังอย่างนี้เลยครับนี่เขานั่ง นั่งนอนกันตรงนี้เลยครับนี่ นั่นแหละครับนอนอย่างนั้นเลยนี่ครับเข้ามา เหมือนกับห้องเมื่อกี้นี้นะครับที่เราไปดูแต่ว่าในห้องนี้ที่ดีกว่าเนื่องจากว่ามีห้องน้ำในตัวนี่เข้ามาครับ นะครับเข้ามาเลยครับนี่ครับห้องน้ำในตัวและยังมีอ่างอีกอะ
ไม่มีแอร์นี่นะ
ไม่มีแอร์สักห้องเลยฮะ
แต่มันเย็นอากาศ
ครับก็ถึงเวลาอาหารเช้าที่เดอะการ์เลตแล้วครับก็ เป็นห้องอาหารที่ริมน้ำตกเลยนะฮะแล้วก็มี เช้าๆก็จะมีเซตเป็นจัดเซตนะครับเป็นข้าวต้มหมูนะครับโอ้โหน่าทานมากเลยเนี่ยข้าวต้มหมูนะครับ แล้วก็มีไข่ดาว ขนมปังแซนด์วิชนะครับ ผลไม้แล้วก็มี บาร์เครื่องดื่มนะครับกาแฟ บรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยครับ
อาหารเช้ายกออกมาจากห้องอาหารนะคะมานั่งทานริมน้ำตกเลยนะคะอันนี้เห็นแล้วน้ำตกจ้าเห็นนี้ เป็นมื้อเช้าที่รสชาติของอาหารก็อร่อยนะคะบรรยากาศก็ดีอุณหภูมิก็ตอนนี้ก็สิบเก้าองศาค่ะเหมือนในหน้าหนาวเลย The Garret ค่ะแม่กำปอง เพจของ The Garret at Mae Kampong เดี๋ยวเอจะฝากไว้ใต้คลิปนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปเอจะพาไปเที่ยวในหมู่บ้านแม่กำปองค่ะติดตามชมกันนะคะสวัสดีค่ะ